คำสอนของพระยาธรรมิกราช เรื่อง การรู้ทันสันดานหรือการรู้ทันจริตนิสัยไม่ดี ของชาวโลก คน มนุษย์ มีสันดานไม่ดีมีถึง ยี่สิบ แบบ คือ หนึ่ง จิตใจยึดติดกับความพอใจถูกใจ สอง จิตใจยึดติดความสวยงาม สาม จิตใจยึดความเชื่อของตัวเองไม่ฟังใคร สี่ จิตใจยึดติดความวิตกกังวลคิดแต่เรื่องอนาคต ห้า จิตใจยึดติดความรุ่มร้อนเอาแต่ใจตนเอง หก จิตใจยึดติดความย้ำคิดย้ำทำ เจ็ด จิตใจยึดติดความง่วง เบื่อหน่าย แปด จิตยึดติดความท้อแท้สิ้นหวัง เก้า จิตใจยึดติดความพยาบาทโกรธแค้น สิบ จิตใจยึดติดความฟุ้งซ่าน สิบเอ็ด จิตใจยึดติดความหดหู่ซึมเศร้า สิบสอง จิตใจยึดติดความขี้ระแวงสงสัย สิบสาม จิตใจยึดติดความเอาแต่ได้เห็นแก่ประโยชน์ตน สิบสี่ จิตใจยึดติดความเอาแต่ใจตนเอง สิบห้า จิตใจยึดติดความลังเลไม่แน่ใจ สิบหก จิตใจยึดติดความมักง่ายไม่รอบคอบไม่พิถีพิถัน สิบเจ็ด จิตใจยึดติดความเสี่ยงการพนัน สิบแปด จิตใจยึดติดความมีอำนาจเหนือผู้อื่น สิบเก้า จิตใจยึดติดความหลงตัวเอง ยี่สิบ จิตใจยึดติดความแพ้ความชนะ ชาวโลกคนมนุษย์ต้องฝึกตน ให้จิตใจปล่อยวางจากรูปและนาม เรียกว่า ทุกคนต้องปฏิบัติธรรมถึงขั้น โสสิสิบประการ คือ หนึ่ง โสสิ มีจิตใจวางว่างจากร่างกาย รู้ว่าร่างกายนี้เป็นเพียงดินน้ำไฟลม มารวมกันชั่วคราว ถึงวันหนึ่งร่างกายต้องแตกสลายกลายเป็นธาตุดินน้ำไฟลม สอง โสสิ มีจิตใจวางว่าง ปล่อยวางจากศีล ไม่ยึดติดในศีล แต่นึกคิดพูดทำอะไรด้วยความรักเมตตา สาม โสสิ มีจิตใจวางว่าง เชื่อมั่นไม่ลังเลสงสัยในคำสอนของ พระยาธรรมิกราช บรมจักรพรรดิ กุศลศรีอริยเมตไตรยาน ผู้นำจิตวิญญาณ สี่ โสสิวางว่าง มีจิตใจไม่ยึดมั่น ไม่ยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสอารมณ์พอใจไม่พอใจใดๆ ห้า โสสิวางว่าง มีจิตใจไม่พยาบาท ไม่อาฆาต ไม่โกรธแค้นผู้ใด หก โสสิวางว่าง มีจิตใจไม่ขอเกิดเป็นชาวโลกคนมนุษย์ ไม่ขอเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไป เจ็ด โสสิวางว่าง มีจิตใจไม่ขอมาเกิดเป็น ผีเปรตอสุรกาย เทพเทวดาพรหม อรูปพรหมอีกต่อไป แปด โสสิวังว่าง มีจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ถือดีไม่อวดเก่ง ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เก้า โสสิวังว่าง มีจิตใจสงบ มีสมาธิ ไม่ฟุ้งซ่าน นิ่งช่างวางเฉย ช่างหัวมันเรื่องของมัน จิตใจเป็นอุเบกขา สิบ โสสิวังว่าง มีปัญญารู้จริงรู้แจ้ง การแก้ไขทุกข์ แก้ไขปัญหาชีวิต ด้วยอริยสัจสี่มรรคแปด เพื่อทำให้จิตใจสะอาด และว่างจากกิเลสตัณหา เพื่อทำให้จิตใจไม่ยึดติดกับรูป คือ ร่างกายจิตใจ ไม่ยึดติดกับนาม ได้แก่ เวทนา คือ ไม่ยึดติดความพอใจ ความไม่พอใจ สัญญา คือ ไม่ยึดติดกับความจำทั้งอดีตและปัจจุบัน สังขาร คือ ไม่ยึดติดความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย วิญญาณ คือ ไม่ยึดติดความรู้สึกต่างๆ เช่นรู้สึกร้อน หนาวเย็น จึงทำให้มีปัญญา รู้ว่ารูป รู้ว่านาม ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา มีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่ มีการดับสลาย มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ยั่งยืน เมื่อจิตใจมีปัญญารู้ได้เช่นนี้ จิตใจจึงปล่อยวางจากรูปและนาม ทำให้เราเป็นคนมีมหาสติ คือ รู้สติ มีสติ ใช้สติ ควบคุมการนึก คิดพูดทำอะไร ด้วยธรรมิกราชาสิบสองประการ และมีปัญญา รู้ดีรู้ชั่ว รู้บุญรู้บาป จึงทำให้เราเป็นคนมีจริตนิสัยดี เป็นมนุษย์อริยะ คือ เป็นคนจิตใจมีธรรมิกราชาสิบสองประการ คือ หนึ่ง มีความรักเมตตา สอง มีความซื่อสัตย์ สาม มีความกตัญญู สี่ มีความยุติธรรม ห้า มีความถูกต้อง หก มีความเป็นจริง เจ็ด มีความเสมอภาค แปด มีความเป็นกลาง เก้า มีความเที่ยงธรรม สิบ มีความเป็นธรรม สิบเอ็ด มีความระลึกรู้ด้วยสติและปัญญา สิบสอง มีความเสียสละให้ทานแบ่งปัน รักเมตตา พระยาธรรมิกราช กุศลศรีอริยะ ศรีอานวงศา วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด